คุณกำลังรับฟัง cmu podcast โดยศูนย์สื่อสารองค์กรและนักศึกษาเก่าสัมพันธ์ ร่วมกับสถาบันภาษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ cmu podcast ค่ะ มอสนะคะอาจเป็นพืชที่หลายๆคนมองข้าม แต่ว่านักวิจัยคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ กลับสนใจศึกษาจนค้นพบมอสชนิดใหม่ของโลก ในบริเวณพื้นที่ปกปักทรัพยากร ณ ศูนย์การศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ หริภุญชัย จังหวัดลำพูนค่ะ มอสสกุล Koponobryum Pottiaceae เดิมทีนะคะมีการกระจายพันธุ์ของสกุลในประเทศอินเดีย และมีรายงานเพียงหนึ่งชนิดในโลกก็คือ Koponobryum bengalense Khonguri Arts ซึ่งมีลักษณะเด่นก็คือมีต้นแกมโทไฟต์แยกเพศ คือเป็นต้นเพศเมียและต้นเพศผู้แยกกันนะคะ ใบรูปลิ้นแกมหอก ปลายใบแหลมสีเขียวอ่อนถึงโปร่งใส ฐานใบเป็นติ่งยาว เซลล์กลางใบค่อนข้างกลม มีปุ่มนูนตรงกลางเซลล์หนึ่งปุ่ม ทั้งหลังใบและท้องใบค่ะ สร้างสปอร์ทรงกลม มีผิวเรียบ และมีเซลล์ขนที่แกนลำต้น ยาวประมาณ เจ็ดสิบ ไมโครเมตร ประกอบขึ้นจาก สาม เซลล์ก็คือ เซลล์ที่ฐานสั้นๆ สอง เซลล์ สีน้ำตาล และเซลล์ปลายขนสีใสอีก หนึ่ง เซลล์ค่ะ สำหรับมอสชนิดใหม่ที่เพิ่งค้นพบนี้นะคะ มีชื่อว่า Koponobryum papulosum พินทรากุล แอนจันทนาอรพิน มีลักษณะทั่วไปคล้ายๆกับ K. bengalense เป็นอย่างมากค่ะ แต่เมื่อศึกษาทางด้านสันฐานวิทยาโดยละเอียดแล้วนะคะ พบว่ามีลักษณะเด่นเฉพาะตัวที่แตกต่างกันออกไปถึง สาม ลักษณะก็คือ หนึ่ง ต้นแกมิโทไฟต์นะคะ มีทั้งเพศเมียและเพศผู้ในต้นเดียวกัน หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นต้นกระเทยค่ะ โดยจะสร้างโครงสร้างสืบพันธุ์ เพศเมียนะคะที่ปลายยอด และสร้างกิ่งที่โครงสร้างสืบพันธุ์เพศผู้ ด้านข้างลำต้นในตำแหน่งต่ำกว่าเพศเมียเล็กน้อย สอง นะคะ สร้างสปอร์ ทรงกลมผิวขรุขระ จึงเป็นที่มาของคำระบุชนิดที่เรียกว่า พาพิโลซัม ซึ่งหมายถึงสปอร์มีปุ่มที่ขรุขระนั่นเองค่ะ และ สาม นะคะ เซลล์เส้นขนที่แกนลำต้นมีความยาวประมาณ เจ็ด สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า ไมโครเมตร ประกอบขึ้นจาก สองถึงหก เซลล์ คือเซลล์ฐานที่สั้นที่สุด หนึ่ง เซลล์ มีสีน้ำตาล และเซลล์ที่ยาวกว่า สีใส อีกจำนวน หนึ่งถึงห้า เซลล์ ที่ส่วนปลายขนค่ะ ปัจจุบันนะคะ พบการกระจายพันธุ์ของมอสชนิดนี้ ในเขตภาคเหนือตอนบนของประเทศไทยนะคะ โดยขึ้นอาศัยบนพื้นดิน ในป่าเต็งรังและป่าเบญจพรรณ ที่ระดับความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ สี่ร้อยถึงเจ็ดร้อย เมตร ของจังหวัดเชียงใหม่ บริเวณน้ำตกแม่สา อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุย อำเภอแม่ริม และห้วยสบออน เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเชียงดาว อำเภอเชียงดาว และจังหวัดลำพูน ในพื้นที่ปกปักทรัพยากร ณ ศูนย์การศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่หริภุญชัยค่ะ การศึกษาครั้งนี้นะคะ ก็เป็นความร่วมมือจากทีมสำรวจพืช ไบโอไฟว์ ชาวไทย ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ มหาวิทยาลัยบูรพา มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และได้รับการสนับสนุนทุนวิจัยจากโครงการสกว และพอสท มช ค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความภูมิใจในการค้นพบมอสชนิดใหม่ของโลกที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้มีส่วนร่วมค่ะ ติดตามรับฟังเรื่องราวที่น่าสนใจจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่นี่ cmu podcast